เอ้ยโอ้ ยังไม่ทันเลยมีดหมูเนี่ย มีดหมูถือว่าเร็วมากเลย เอาสิแม่งเอ้ยจัดดิจัดดิ จัดไม่ทันแล้ว อย่าคอมเมนต์ spoil มาแล้วกันเอาจะเอามีดหมูเว้ย เอ้ยแม่งทำไร ไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว ปล่อยเลยนะครับ มีถั่วไหมครับ มีถั่วไหมครับมีถั่วไหมมีถั่วไหมมีถั่วไหม มีถั่วไหมครับมีถั่วไหมครับมีถั่วไหมครับ มีถั่วไหมครับ มีถั่วไหมครับ มีหมู แล้ว เดี๋ยวแล้วไง ดีแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้โหแม่งติด เฮ้ยเดี๋ยวมันลืมโอ้โหแม่งเลย โอ้ บอกแล้วลืม เด็กไทยแม่งเลย เดี๋ยวก่อนเด็กไทย สัตว์เล่นมีดหมูเหรอ มา เล่นมีดหมูเหรอฮะ เล่นด้วย เล่นเหรอฮะเล่นเหรอ อย่านั่งซีโอนั่งอีก นั่งสวนกลับแม่งไม่ทันเลยนะฮะ โทษทีครับผมไม่ได้รายงานตัวนะครับ รายงานก็ไม่ทันเลยนะครับ เอามีดหมูมาหน่อย อยากเล่นและ อยากเล่นนาน สวัสดี สวัสดีน้องไก่ ไก่จ๋าโอ้โหเต็มเลย เฮ้ย เนี่ยเห็นปะแม่งติดไอ้ไม้เนี่ย ไม้แม่งคือข้อเสียมากเลย โอ้เอามีดหมูบ้างเฮ้ยเอามีดหมูบ้าง นี่ไงทำไร ทำไรครับ ทำไรครับ โอ้ ทำไรครับ มีถั่วไหมครับ เอาบ่อ ได้นะ เอาบ่อเอาบ่อโอ้แม่งเอ้ยฟันไม่โดน โห ไม่มีหมูอีปิกมากครับ ไม่ไหวแล้วเย้เย้เย้ อีปิกมากเลยเหรอ เออ โอ้ คนนี้แม่งเกรียนมาก บายคิวดิคิวดิ คนสุดท้ายอ่ะ ข้างหลังข้างหลัง เอ้ยโอ้โหขอปิดฉากขอปิดฉากก่อนเดียวเดียวเดี๋ยวกูปิด ชนะนะฮะผม ก็คลิปนี้ขอจบลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ให้เป็นกำลังใจด้วยครับ บ๊ายบาย คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายครับ